ขอเข้ามาสู่ ขั้นตอนการสร้างสื่อประชาสัมพันธ์ พอสังเขปขั้นตอนที่1ครับ ขั้นตอนของการกำหนดหัวข้อและระยะเวลาการนำเสนอนั้น กระผมได้กราบเรียนไปแล้วว่าจะทำเรื่องอะไรก็หาหัวข้อที่โดนใจ กำหนดเวลามาว่าจะสื่อสารใช้เวลานานแค่ไหน ขั้นตอนที่2ครับ การสร้างสื่อประชาสัมพันธ์ได้กำหนดวัตถุประสงค์ไว้3ประการครับ กำหนดไว้3ประการท่านเลือกเอา ประการแรกสร้างมาเพื่อที่จะให้ผู้ชม เขาได้ทราบ ได้เกิดความเข้าใจ ได้เกิดการยอมรับในสิ่งที่ท่านสร้าง เช่น จะประชาสัมพันธ์ในเรื่องของโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานจะประชาสัมพันธ์กิจกรรม ในสิ่งที่เราทำไปให้เขารู้ให้เขาเข้าใจแล้วยอมรับว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ อันที่สองครับ เราสร้างมาเพื่อแก้ไข ความเข้าใจผิดครับ แก้ไขหรือป้องกันความเข้าใจผิดที่อาจจะเกิดขึ้นกับการทำงานของเรา ว่า เราไปทำกิจกรรมอย่างนั้นอย่างนี้เขายังไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องทำเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนอะไรไปเราก็สร้างสื่อขึ้นมาเพื่อช่วยประชาสัมพันธ์เพื่อวัตถุประสงค์ตามข้อนี้ อันที่สาม เผยแพร่เพื่อความสัมพันธ์อันดีงามกับองค์กรอื่น หน่วยงานอื่น เรากำหนด วัตถุประสงค์ไว้3ข้อหรือ ข้อที่4ครับ ในการสร้างแต่ละครั้ง สามารถที่จะกำหนดวัตถุประสงค์หลายข้อก็ได้ เช่นให้รู้ด้วยให้เข้าใจด้วย ป้องกันความเข้าใจผิดด้วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ด้วยอันนี้ขึ้นอยู่กับ พวกเราที่จะไปพิจารณาครับ จากนั้นครับขั้นตอนที่3ขั้นตอนของการจัดทำเนื้อหาสาระ พอมาถึงขั้นตอนนี้ หลักง่ายๆครับ เราจะต้องทำความรู้จัก กับกลุ่มเป้าหมายที่เราจะสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งทั้งภายในและภายนอกหมายความว่ายังไงครับ เราจะสื่อสารไปยังกลุ่มวัยรุ่น เราก็ต้องเข้าใจว่าลักษณะของคนเป็นวัยรุ่นด้วยอายุด้วยวัยด้วยเพศของเขาด้วยสถานะว่าเป็นนักเรียนหรือคนทำงานแล้วเนี่ย นะครับ เราต้องทำความรู้จัก เพราะว่าเราจะได้สร้างให้ตรงใจเขา ส่วนเรื่องของ ภายในบางอย่างบางครั้งก็มีความจำเป็นครับเช่นเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไร นะครับอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆถ้าเรารู้จักเขาอย่างลึกซึ้งเนี่ยเวลาที่เรามาจัดทำสาระเนี่ยจะได้ตรงใจ ประการต่อมาครับ เนื้อหาสาระ ที่ท่านสร้างขึ้นมาจะต้อง เข้าใจง่าย ไม่ต้องไปค้นหาอะไรเพิ่มเติมอีกก็เข้าใจได้เลย ไม่ซับซ้อน นะครับ และประการที่3อันนี้เป็นเรื่องที่ เรามีความหวังกับลูกเสือจิตอาสาพระราชทานทุกคนครับ คือเลือกใช้เทคนิคที่น่าดึงดูด เพราะอย่างที่ได้กราบเรียนไปแล้วว่าในการสร้างสื่อประชาสัมพันธ์นั้น เป็นการใช้ความรู้ทั้งศาสตร์และศิลป์ ขึ้นอยู่กับการ สร้างสรรค์ของแต่ละบุคคลหรือแต่ละกลุ่มนะครับ ในขั้นตอนที่ 4 ครับ เมื่อ เราได้เนื้อหาสาระมาแล้วมีองค์ประกอบมาแล้ว เราก็มาเลือกครับ สื่อจะมี2ประเภทคือสื่อทั่วไปกับสื่อที่ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ก็เลือกเอา ว่าเราจะสร้าง สาระของเราหัวข้อแบบนี้ในสื่อประเภทไหน นะครับ หรืออาจจะใช้ผสมก็ได้ครับ เช่นถ้าเราจะสร้างบนสื่อออนไลน์แต่เราก็เอา องค์ประกอบของสื่อจากโปสเตอร์ซึ่งเป็นสื่อทั่วไปเข้าไปประกอบได้เอาเสียงเพลงอะไรไปประกอบได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ รายการประกอบสื่อเวลาท่านจะสร้างสื่อเนี่ย เราอาจจะต้องไปหารายการที่จะต้องเอามาประกอบ เพื่อให้สื่อเราน่าดึงดูดยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อกี้บอกแล้วว่าเป็นทั้งศาสตร์เป็นทั้งศิลป์ ก็อาจจะต้องไปหาภาพถ่ายนะครับ ไปใช้ดนตรีใช้เสียงเพลงบรรเลงใช้วิดีโอคลิป หรือมี PowerPoint หรือไปดูจากสถานการณ์จริงถ่ายทำหรือสร้างสถานการณ์จำลองอันนี้ขึ้นอยู่กับการออกแบบเลยครับ ก็เป็นสิ่งที่จะเอามาใช้ในการประกอบของสื่อที่เราจะสร้างนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไป ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 5 6 7 8 สำหรับท่านผู้เข้ารับการอบรม ที่ท่านจะไปเป็น วิทยากรนะครับ เราจะจบเพียงเท่านี้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นลูกเสือที่จะนำไปทำจะต้องทำอีก 4 ขั้นตอนครับ คือขั้นตอนที่ 5 คือเอาตรวจสอบคุณภาพสื่อก่อนนำไปใช้อย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้ว ขอความอนุเคราะห์ท่านผู้กำกับท่านช่วยกรุณาช่วยตรวจสอบเมื่อลูกเสือ จิตอาสาพระราชทานได้สร้างมาแล้วช่วยตรวจสอบครับตรวจสอบดูว่า เหมาะสมที่จะนำไปใช้หรือไม่ หลังจากนั้นเอาไปใช้แล้วก็เป็นขั้นตอนที่ 6 ก็รายงานผล ในขั้นตอนที่7ครับ ปัญหาอุปสรรคมีอะไรก็มาระบุเอาไว้และในขั้นตอนสุดท้าย จะต้องการพัฒนาสื่อนี้อย่างไร แนวทางเป็นอย่างไร เราก็มากำหนดไว้นี้ทีนี้ทั้งหมดเนี่ยอย่างผมได้กราบเรียนไปแล้ว เราไปใช้ใบความรู้และใบกิจกรรม จะง่ายต่อการที่จะทำให้ครบทุกขั้นตอน นี่คือขั้นตอนการสร้างสื่อ เพื่อการประชาสัมพันธ์8ขั้นตอน ท่านผู้เข้ารับการอบรมที่รักทุกท่านครับ เวลาที่เราสร้างสื่อขึ้นมาแล้ว สิ่งที่เราจะละเลยเสียไม่ได้ เป็นสิ่งที่เราพึงตระหนัก และเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายควรจะต้องให้ความสำคัญกับในเรื่องนี้ ผมเรียกว่า จริยธรรม ในการสร้างและในการใช้สื่อ เพื่อการประชาสัมพันธ์ ที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละครับ ในจริยธรรมตรงนี้เป็นข้อที่เราควรตระหนักและควรตรวจสอบครับ ข้อแรกนะครับ ไม่ใช้ข้อมูลเท็จ ไม่ใช้ข้อมูลที่ไม่มีที่อ้างอิง อ้างอิงไม่ได้เป็นข้อมูลที่ตรวจสอบไม่ได้ว่าเป็นข้อมูลจริงหรือข้อมูลเท็จอย่างนี้ ต้องระวังให้ดี ประการต่อมานะครับ ไม่ใช้สื่อทำร้ายผู้อื่น ผลิตไปแล้วทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเขาเสียหายนะครับ ไม่ใช้สื่อที่จะเป็นการรบกวนคนอื่น ไปรบกวนเขาทำให้เขาเดือดร้อนนะครับ เราจะไม่กระทำการใดๆในการสร้างและใช้สื่อที่มีลักษณะของการ ฉ้อฉลลักขโมย ฉ้อฉลลักขโมยนี่ก็หมายความว่า เป็นงานที่มีคนสร้างขึ้นไว้แล้วเราก็ไปเอาของเข้ามาโดยไม่ได้ ไปบอกกล่าวไม่ได้ขออนุญาตไม่ได้อะไรลักษณะแบบนี้เราจะไม่ใช้นะครับนี่คือจริยธรรม หลังจากนั้น ก็คือไม่ใช้สื่อโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเราต้องขออนุญาตเจ้าของถ้าเขามีเจ้าของนะครับแต่สื่อบางอย่างเป็นสื่อสาธารณะ ก็เราก็อ้างอิงว่าต้องใช้อะไร จริยธรรมข้อต่อไปสำคัญมาก สำคัญมากๆเลยครับ สร้าง เอามาใช้ ระวังเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ ภาพถ่าย ดนตรี หรืออะไรที่เป็นลักษณะที่มีลิขสิทธิ์อันนี้พึงระวังให้มาก จะก่อให้เกิดปัญหากับเรา นะครับ ต่อไปนะครับ อย่าทำให้เกิดผลเสียต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมในสิ่งที่ท่านทำขึ้นมา สร้างขึ้นมาแล้วโพสต์ไปแล้วเผยแพร่ไปแล้วสังคมวุ่นวายเข้าใจผิด เกิดผลเสียตามมาเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ และประการสุดท้ายครับ อย่าใช้อย่าสร้างโดยไม่เคารพคนอื่นเลย นะครับ เรามีวัฒนธรรม จารีตประเพณีของความเป็นไทยนะ เช่น การแสดงกิริยาระหว่างผู้น้อยผู้ใหญ่ เป็นต้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นต้องมีให้ความเคารพให้เหมาะสมกับจารีตประเพณี ท่านที่รักครับ ท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน สองประการ ที่คิดว่าถ้าเรายึดเอาไว้เป็นหลักการ เรารับรองว่าเราจะทำงานนี้ไม่พลาดครับ สื่อประชาสัมพันธ์นั้นใช้สำหรับกิจกรรมในเชิงบวกเท่านั้น และอันที่สอง การสร้างสื่อเพื่อการประชาสัมพันธ์เป็นการใช้ทั้งความรู้ใช้ทักษะเป็นงานที่ใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ ท่านสามารถ ที่จะไปหาความรู้เพิ่มเติม นะครับ จาก สื่อทั้งหลายที่มีอยู่ ทำอย่างไรให้ TikTok ทำดูน่าสนใจ เขียนเนื้อหาอย่างไร ให้คนเข้าใจง่าย ถ่ายภาพอย่างไรให้สวย ทำวิดีโอคลิปอย่างไร เรื่องพวกนี้ ไปหาความรู้เพิ่มเติมได้ถ้าท่านเลือกสื่อตัวไหนไปทำความเข้าใจอย่างนั้นให้ลึกซึ้งท่านเลือกที่จะสื่อสารทางไลน์ท่านก็ลึกซึ้งเกี่ยวกับไลน์แล้วก็รู้ว่าไลน์มีข้อดีข้อเสียอย่างไร แล้วใช้ ความรู้ความคิด ริเริ่มสร้างสรรค์ใช้มันสมอง ของพวกเราที่เป็นลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ท่านครับ8ขั้นตอนนี้ จะนำพา ให้ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานทุกคน สามารถที่จะสร้างและใช้สื่อเพื่อการประชาสัมพันธ์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ บังเกิดประสิทธิผล เป็นที่ยอมรับของสังคม เผยแพร่ ผลงาน ของโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานไปสู่สังคม สังคมได้ประโยชน์ ลูกเสือได้แสดง ความเป็นประโยชน์ต่อสังคม ครับท่านครับ ขอให้ท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับ เตรียมการที่จะเรียนรู้ในวิชาต่อไป ด้วยความมุ่งมั่นด้วยความรัก และศรัทธาต่ออุดมการณ์ เพื่อภารกิจลูกเสือจิตอาสาพระราชทานทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ